ไปไหนอะ
ไปทำงานต่างจังหวัดแป๊บเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ไปด้วยดิพ่อ
อืมมันหนักกว่านี้เนี่ย อืม โอ้ยว่าจะถึง ใครมาเคาะ
มาด้วย
อืม อืม หนีไปเที่ยวซะหน่อยไม่ได้เลย ห้องของเราพี่น้อง อ่ะ
ไม่เห็นออกเลยพ่อ
โอ้ อืมมาพ่อเอง นี่มันตรงกันแบบนี้ไงเนี่ย
อ่า
เนี่ยพอทำแล้วปุ๊บใช่ไหม
อ่า
ปุ๊บเนี่ยเขียวแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็นี่ เฮ้ย อ๋อ
No, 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 no.
โอ้
Go to the right side. Trying to get it to turn. Oh no! Oh, wow! What a shot! How did that not go in?
Hands.
Go to the right side. Trying to get it to turn. Shot! How did that not go in? Oh no! Oh, wow! What a shot! How did that
พร้อมพร้อมยัง คุณพร้อมยังระวังนะ
พ่อเขายิงโหดมากเลยอะ
เฮ้ยพี่ตองเขาได้ไงอะ เล่นโกเป็นปะเนี่ยพี่ตองแค่นี้ไม่รับไม่ได้โอ้โหมาพ่อไปนี่ สายสายหน่อยสายหน่อย อีกอีก อีก พอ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 โอเคตรงนั้นตรงนั้นแหละโอเคโอเค โดดนะโดดนะบอลมาแล้วโดดนะ
ครับครับครับ
โอเคมา
No, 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 no.
อะไรเนี่ยพ่อหนักกว่าตองอีก โอ้โหเสียบ
เฮ้ยไม่หมดสักที ยาสระผมอะไรวะเนี่ย
No, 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 no.
โอ้ย เฮ้ย ยาสระผมอะไรเนี่ย
No, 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 no.
ยาสระผมอะไรเนี่ย ล้างไม่หมดสักที ไปแบบนี้ก็ได้
ร้อนอ่ะ ไปหาอะไรเล่นดีกว่า จะไปไหนอะพ่อ
ไปเซเว่นหน้าหมู่บ้านไงเอ้า ใครได้รถไม่เก็บอยู่แล้วเนี่ย
พ่อลองจะไปเล่นสนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน
ขวางตลอดเลย ต้องจัดการแล้วครับเนี่ย เดินไปแล้วการสนามเด็กเล่นน่ะ <laughs> ให้รู้ซะบ้าง อืม เฮ้ย
เอาก็ เดินไปสิพ่อ
No, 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 no.
พ่อร้อนไหมพ่อ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างให้นะ
โอ้ดีเฮ้ยลูกคนนี้มันใช้งานได้ตั้งแต่เด็กเลยเว้ยเฮ้ย
ฉลาดจริงๆเลย
หืม ไปทำอะไรห้องน้ำอ่ะพี่ตอง
No, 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 no.
หา ทำอะไรอะพี่ตอง
ที่ล้างจานรุ่นใหม่ไงพ่อเนี่ยต้องวางใช่ไหม แล้วต้องกด ไม่เห็นต้องล้างให้เมื่อยเหมือนพ่อเลย หืมถ้าแม่รู้แม่ต้องภูมิใจในตัวตองแน่ๆเลย
แม่คงภูมิใจในตัวเองมากๆเลย สมแล้วที่เป็นลูกแม่เอง
บอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดา
ยังมีหน้ามาคุย